สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเราร้านพระเครื่องรัตนมงคล วันนี้มาพบกับ 10 อันดับพระเครื่องที่มีการเช่าหาเปลี่ยนมือของหลวงปู่ไปฉันทสโลวัดกำแพงกรุงเทพมหานคร อันดับที่ 1 อันดับที่ 1 จะเป็นจอบรุ่น 2 ปีการจัดสร้างพ.ศ. 2534 จะมีเนื้อดังนี้ 1. เนื้อทองคำ 2. เนื้อเงิน 3. เนื้อนวะ 4. เนื้อทองแดง 5. เนื้อทองเหลือง วันนี้ที่เอามาให้รับชมจะมีเนื้อเงิน เนื้อทองแดง และเนื้อทองเหลือง อันดับที่ 2 อันดับที่ 2 ที่เรามาให้รับชมในวันนี้ เป็นจอบรุ่นที่ 3 จัดสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2555 จัดสร้างเนื้อทองคำ เนื้อทองขาวนำเลิก เนื้อเงิน เนื้อนวะ เนื้อทองแดง และเนื้อทองเหลือง พระที่นำมาให้ชมในวันนี้จะมีเนื้อทองขาวนำเลิก เนื้อเงิน เนื้อนวะ เนื้อทองแดงผิวไฟ เนื้อทองแดงโซนช็อกโกแลต และเนื้อทองเหลือง อันดับที่ 3 อันดับที่ 3 เป็นเหรียญรุ่นกพ.3 จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2534 จัดสร้างเนื้อทองคำ เนื้อเงิน เนื้อทองเหลือง เนื้อเงินยวง เนื้อนวะ และเนื้อทองแดง วันนี้ที่มีมาให้รับชมจะเป็นเนื้อเงินและเนื้อนวะ อันดับ 4 อันดับที่ 4 จะเป็นเหรียญหล่อรูปไข่ จัดสร้างขึ้นพ.ศ. 2539 จำนวนการจัดสร้างทั้งหมด 84,000 องค์ มีเนื้อทองคำ เนื้อเงิน เนื้อสตางค์ เนื้อนวะ เนื้อสำริด และอีกหลายๆเนื้อที่นำมาให้รับชมในวันนี้ จะมีเนื้อเงิน ไข่ปิดทองกรรมการ ไข่เนื้อสตางค์หลังเจดีย์ ไข่เนื้อสตางค์ต่อโค้ดหน้าคำว่าที่ ไข่เนื้อสตางค์ต่อโค้ดหลังคำว่าที่ ไข่เนื้อนวะหลังเจดีย์ ไข่เนื้อสำริด อันสุดท้ายจะเป็นไข่กระหนกข้าง และจะมีไข่เนื้อนวะบล็อกทองคำ และจะมีไข่เนื้อเงินที่จะตัดทรงชิดมาจากทางวัด อันดับที่ 5 อันดับที่ 5 จะเป็นเหรียญก้นแมงดา จัดสร้างขึ้นปี 2539 จัดสร้างเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อสตางค์เนื้อนวะเนื้อสำริดและอีกหลายๆเนื้อ วันนี้ที่มีนำมาให้รับชม จะมี ก้นแมงดาปิดทองกรรมการและก้นแมงดาเนื้อนวะ อันดับที่ 6 อันดับ 6 จะเป็นเหรียญบาง จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 รุ่น วันนี้นำมาให้รับชมแค่ 3 รุ่น รุ่นที่ 1 จะเป็นบาง 1 สร้างปี 2504 จะมีเนื้อเงินและเนื้อทองแดงรมดำ ส่วนรุ่นที่ 2 จะเรียกว่าบาง 2 สร้างขึ้นเมื่อปี 2511 จะมีเนื้ออัลปาก้าและเนื้อฝาบาท รุ่นที่ 3 จะเรียกว่าบาง 3 จัดสร้างขึ้นปีพ.ศ. 2514 จะมีเนื้อทองแดง วันนี้ที่เรานำให้รับชม บาง 1 เนื้อทองแดงรมดำ บาง 2 เนื้อฝาบาท และบาง 3 เนื้อทองแดงรมดำ อันดับ 7 อันดับที่ 7 เป็นเหรียญอาร์มปี 14 จัดสร้างขึ้นมีเนื้อทองคำหายากมากและเนื้อทองแดงชุบนิกเกิล วันนี้ที่นำมาให้รับชมนะครับ จะมีเหรียญเนื้อทองแดงชุบนิกเกิลและแหนบกรรมการทั้งสองทรง จะมีทั้งทรงแบบนอนและแบบตั้ง และจะมีลงยาด้วย อันดับ 8 อันดับที่ 8 จะเป็นเหรียญอาร์มจัดสร้างขึ้นปี 2552 จัดสร้างเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อเงินลงยาเนื้อนวะเนื้ออัลปาก้าเนื้อทองเหลืองวันนี้ที่เรานำมาให้รับชมจะมีเนื้อเงินลงยาเนื้อเงิน และเนื้อทองเหลือง อันดับ 9 อันดับที่ 9 จะเป็นเหรียญเสมาปี 19 ซึ่งเหรียญรุ่นนี้จะมีการจัดสร้างน้อยมากไม่เกินจำนวน 1,500 องค์ จะมีเหรียญทองแดงชุบนิกเกิลเนื้อเดียวเท่านั้น เหรียญรุ่นนี้พิธีปลุกเสกดีมากจะมีหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ชิมพีหลวงพ่อสุดวัดกาหลงและหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์เป็นเหรียญที่ลูกศิษย์ต่างตามหาและนิยมสะสม อันดับที่ 10 อันดับที่ 10 มาพูดถึงพระองค์ลอยปี 34 จัดสร้างขึ้นเมื่อปี 2534 จัดสร้างขึ้นวาระเดียวกับจอบรุ่นที่ 2 จะมีการจัดสร้างเนื้อทองคำเนื้อเงินและเนื้อนวะ พระที่นำให้ชมวันนี้จะเป็นเนื้อเงิน และแล้วก็จบไปแล้วนะครับกับ 10 อันดับพระเครื่องของหลวงปู่ไปวัดกำแพง ยังมีพระเครื่องอีกหลายๆรุ่นที่เรายังไม่ได้นำมาให้รับชม ถ้ามีข้อมูลใดผิดพลาดไปหรือขาดตกบกพร่องในข้อมูลพระแต่ละรุ่นไปต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ฝากติดตามเพจร้านพระเครื่องรัตนมงคล และเราจะมีไลฟ์สดทุกวันพุธและวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 1 ทุ่มเป็นต้นไปที่เพจ Facebook บาสอิมพอร์ทเก้า ฝากพี่ๆทุกท่านติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ